Do you have any question for me at all? No, no? I heard that. <laughs> okay. Well, you see how well he did. He said he, he, said he didn't even feel it. Uh, we go get a vaccine. Okay. All right, go go okay, get, so, get get your so right vaccine. Here. Oh. I In, in trouble. And hold your and yeah. hold your sleeve, hold your sleeve right there. Mm. Perfect. Okay. Good. And then just rest your arms. Just perfect. That's just like that. And you'll feel the alcohol. Okay. I'm gonna clean it off right here. And it'll Again. be over. It'll be over. Oh, it's nothing. One, two, and three. Ah, we did great. Hi. Okay, one, two, three. Done! Done! No! Oh. <laughs> Not oh. hurt. Oh, little little bandage here. Little bandage here. All right. You like very well. I'm gonna take like well a big giant bite. Okay. I'm gonna take my alcohol back. Okay. Thank okay. you, John. Thank you. Congratulations. We'll see you in three weeks. Okay. All right. Thank you. Three weeks. And then again? You go yes. Ahead and wait up in the parking lot until this time. And then you're gonna okay. Go. Hey. Thanks a lot. Appreciate <laughs> yes, it. Thank you. All right. We done the vaccine. Okay. You did it. Okay. We go wait over there tonina <coughs> look get a vaccine shot at the Emily. got drove car so we have to wait about 15 minutes okay hmm. โอ้ฮนะก็5นาทีนะครับสำหรับการทำเอ่อมาเก็ตวัคซีนชาอ์ตวันนี้เราได้ไฟเซอร์นะฮะไฟเซอร์วัคซีนของนะฮะป้องกันโควิดนะฮะอะไร first dose ฮะเดี๋ยว อีกประมาณเดือนหนึ่งก็มา second dose นะครับก็อ3อ e e ิตอ่ะก็3 w e e k ตก็1 Month ่แหละโอ้ไม่เจ็บหรอกครับก็หนึบหนึบฮะหนึบหนึบนะฮะโดนเข้าไปนะฮะหนึบหนึบเลยของผมเขาน่ารักเนาะก็ดีนะฮะลุงจอนลุงจอน M D ลุงจอน M D นะฮะเข้าไปตรงนี้ โดนเข้าไปเต็มๆฮะเป็นไงครับน้องตุก๊กเจ็บเจ็บสวัสดีครับน้องตุ๊กมาฉีดวัคซีนนะฮะป้องกันโควิด second shot for Pfizer protect for the COVID 19 at the Emily Uh, clinic center. yeah it's a lot of people so uh, you can stay in the car or you can do it right here okay uh, last time she did on the other arm today she do on the different size cheat <laughs> okay โอ้ยไม่เจ็บมดกัดเป็นมดตัวใหญ่มากฉีดเรียบร้อยเป็นไงครับเจ็บ very good job congratulations yeah thank you very much thank you y oh one happy girl there okay you How Uh, feeling? ปวดเลยโอเคปวดโอเค say bye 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 bye. thank you take care minutes. Fifteen all right เป็นไงบ้างครับน้องตุ๊กฉีดเออ่ไฟเซอร์วัคซีนแก้โควิด19เข็มที่สองแล้วรู้สึกไงครับปวดปวดนะครับแล้วตอนนี้หมอให เราพักอยู่ในรถก่อนนะฮะขับรถมาแล้วก็ไปจอดแล้วเขาก็ฉีดให้เลยนะฮะใช้เวลาแค่สนาทีสนาทีเองครับไวมากนะฮะแล้วก็นั่งรอในรถนะครับนั่งรอในรถประมาณรักสินาทีดูว่าเราจะเวียนหัวหรือว่ามีอาการอะไร,ะไรหรือเปล่าถ้าเกิดมีอาการอะไรเขาก็จะให้เราไปเข้าไปข้างในนะฮะก็แก้ไขได้ทันการนะฮะแต่ตอนนี้ นะผ่านไป5นาทีแล้วยังไม่มีอะไรเลยนะครับยังไม่มีอาการอะไรมัง้งฉีดง่ายครับก็อยู่ที่อเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่ซานตาครูซนะครับไม่ไม่ไมกลจากซานฟรานซิสโกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็บริเวณพักกิ้งที่ฉีดโควิดฉีดวัคซีนไฟเซอร์เสร็จแล้วก็มานั่งรอนะครับ,นะรบนั่งรอในรถนะครับ ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับก็เราเราวิจิสเตอร์ไว้ก่อนแล้วเราถึงจะมานะฮะฉีดวัคซีนนะครับก็ประมาณสามอาทิตย์นะฮะห่างกันจากเข็มแรกนะฮะเข็มแรกเมื่อสาอาทิตย์ที่แล้วอันนี้คือเข็มที่2ที่เรามาฉีดนะครับครับของไฟเซอร์ครับโอเคครับ, okay, รบทุกคนขอทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับแล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ดูแลคนข้างๆข,ข,ของคุณด้วยนะครับใช่ไหมคะแล้ว <c oughs> เจนครับทุกคนสวัสดีครับวสวัสดีครับหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับประมาณ15นาทีก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่ ผมไม่มีแรงครับรู้สึกว่าจะอาการออกมาเล็กน้อยก็คือว่าจะไม่มีแรงนะคือจะเหนื่อยเลยนะผมฉีดด้านซ้ายนะฮะเข็มแรกก็ฉีดด้านซ้ายเข็ม2ก็ฉีดด้านซ้ายแต่ว่าไม่มีแรงครับรู้สึกว่าตอนนี้สายตาก็จะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าเป็นมากไหมไม่มากครับก็เหมือน แบบว่าเราเหมือนนอนไม่พอหรือว่าไม่ได้กินอาหารมาอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเหมือนเราอยากจะอ้วกนะแต่ก็ไม่ได้อยากจะอ้วกเข้าใจไหมฮะอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยมันท้องมันมวนมวนนะครับไม่ได้ปวดท้องหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า,ามันจะใส่สายเล็กๆนะฮะ หมอเขาไม่ได้ให้อนุญาตให้ไปทำงานนะครับตอนนี้ผมก็เลยแวะมาคอสโก้นะฮะมาซื้อของที่คอสโก้คอสโก้ก็เป็นแบบคล้ายๆแมคโครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบ,บ้านเรานะครับวันนี้จะมาดูยางรถสักหน่อยนะครับก็อาการกนะ็ฉีดด้านนี้ก็เลยแบบว่าเคล็ดๆไปนิดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ กระสับกระสายเล็กๆนะฮะรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยนะฮวันนี้ก็คงไม่ได้ไปทำงานแล้วนะครับไงก็ดูแลตัวเองนะครับทุกคนสวัสดีนะครับตอนรู้สึกไงครับปวดไหมครับปวดแล้วซึมเศร้าวปวดแล้วซึมเศร้า <laughs> โดนฉีดโควิดเนี่ยเฮ้ยโดนฉีดวัคซีนไฟเซอร์เรารู้สึกไงม,มันเวียนหัวหรือเปล่า ยังไม่เวียนนะครับโอเคครับไม่มีซ้ายจะเฟกอะไรเนาะยังไม่เกิดผลนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่เกิดผลอะไรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คอสโก้นะครับโอเคนะฮะโอเคครับทุกคนนะฮะก็มารายงานให้ฟังนะครับว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์นะฮะเข็มที่สองเรียบร้อยแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคบายๆขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ผมก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนกันนะครับหยุดงานวันนี้ไม่ไหวแล้วไปนอนดีกว่านะฮะพักผ่อนปลอดภัยนะครับทุกคนสวัสดีนะครับบ๊ายบาย